Hello yo what's up ครับผมตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Lucky Camel เรากลับกันมาอีกแล้วนะครับทุกคนสำหรับเกม Free Fire โดยวันนี้พี่เพื่อจะทำการแปลงโฉมเจ้าแม็กซิมตัวนี้ให้กลายเป็นราชาเว้ย แต่ก่อนอื่นเนี่ยแวะไปอัปเดตกิจกรรมแป๊บ กิจกรรมที่1นะครับเป็นกิจกรรม top up เพียงแค่น้องเติมเพชรครบ299เพชรเนี่ยก็จะได้รับไปเลย ice wall แล้วก็กล่องศพสุดเท่นะครับ โดยกิจกรรมนี้มีตั้งแต่วันที่13พฤษภาคมจนถึงวันที่16พฤษภาคมนะครับ กิจกรรมที่2ก็จะเป็นชุดเจ้าพ่อมาเฟียนะครับผมทุกคนรอบนี้ก็จะมาในตู้8ทีการันตีนะครับกิจกรรมนี้ก็มีตั้งแต่วันที่12จนถึง18พฤษภาคมเท่านั้น กิจกรรมที่3ก็จะเป็นกล่องใบหน้าน้ำตาแตกครับผมทุกคน ก็ต้องบอกเลยว่าเห็นแล้วเศร้าเลยครับ วิธีเล่นก็สะสมโทเค็นนะครับผมแล้วก็เอาไปแลกระยะเวลากิจกรรมก็มีตั้งแต่วันที่13จนถึง22พฤษภาคม มาครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการเข้ามาในตัวไอ้หนุ่มแม็กซิมแล้วนะครับเดี๋ยวพี่เพิ่มจะทำการแปลงโฉมตัวละครตัวนี้ให้กลายเป็นราชาเว้ย เพชรก็มีอยู่ประมาณ 5,000 เพชรนะครับผมทุกคน เราไปเริ่มตู้แรกกันเลยครับผมเชโดน้องๆดูตอนนี้ที่เซิร์ฟเวียดนามเนี่ยมีกล้ามทองเข้ามาขายครับผม ปกติแล้วเนี่ยกล้ามทองมันจะมาเป็นในตู้ EVO ใช่ไหมแต่เซิร์ฟเวียดนามเอามาหมุนเป็นตู้ Lucky Royale ครับโอ้โหเกินปุยมุย ล้างน้องรูเราสามารถแบบว่าสุ่มเอาโทเค็นไปแลกได้นะครับผม
Okay.
เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับผมพี่เบยทำการสุ่มครั้งละ10เลยนะครับผมไป275เพชร Let's go มาน้องขอลุ้นหน่อยกล้ามทองสีทองโอ้โห ได้โทเค็นก็ดีครับผมทุกคนโทเค็นก็ใช้ได้ไปกันต่อ สีทองมา โอ้โหสีขาวครับผมโทเค็นล้วนสีทองมาน้องสีทองมา โอ้โห แม่งเอ้ยตึงอยู่ครับผมรอบนี้ เซิร์ฟเวียดนามต้องออกง่ายๆหน่อยแล้วพี่ ได้แต่โทเค็นครับผม ยังไม่ออกกล้ามดงกล้ามดำอะไรก็ไม่มีเลยนะ จังวะนี่ โอ้โห ไปกันต่อเลยน้องมาเลยครับผม ต่อกันยาวๆครับไม่ออกเลยสีทองไม่มาเลยโคตรตึง แต่ยังไงพี่ก็จะเอาให้ได้น้องมาเลย กดเลยครับผมกดรัวๆโอ้โห ตอนนี้หมดเพชรไปประมาณ 2,000 กว่าเพชรนะครับผม 2,200 เพชร โหยังไม่ได้กล้ามทองเลยทุกคนให้ตายเถอะ EP นี้นี่ตึงนะครับผมนะ EP นี้ค่อนข้างที่จะตึง โอ้โหมาขอกล้ามดำก็ได้ เผื่อได้อีกกล้ามหนึ่ง อู้ดูดิแม่งเอ้ยโคตรตึงอ่ะ ไปต่อครับผมอย่าไปยอมแพ้ อีกนิดนึง โอเค ดูเหมือนตอนนี้พี่เพิ่มจะทำการใช้โทเค็นเกินแล้วนะครับผม จากนั้นเราก็มาที่หน้าแรกกิจกรรมกล้ามทองนะผมทุกคนพี่เพิ่มจะแลกเป็นตัวผู้ชายแล้วกันนะครับใช้โทเค็น159อันจับไปเลยน้อง แต่คือรอบนี้พี่เพิ่มรู้สึกว่าหมดเยอะเหมือนกันนะครับผมนะในการตามล่ากล้ามทอง แล้วก็มีตู้ที่น่าสนใจอีกตู้หนึ่งครับผมทุกคนนั่นก็จะเป็นตู้นี้เลย เป็นตู้ M4 ไฟนะครับผมแล้วก็มีชุดหน้ากากไฟด้วย พี่เพิ่มมองว่าการที่เราจะเป็นราชาเนี่ยมันก็ต้องมีแบบของ Evolution เยอะๆนะครับ
Okay.
ในตู้ก็ต้องใช้โทเค็นแรกเหมือนกันครับผมทุกคนโดยชุดที่พี่อยากได้เนี่ยก็จะเป็นชุดนี้นะครับหน้ากาก Evo ไฟสูงสุดใช้โทเค็น179อันครับผม จ้างวันนี้ก็ไปกันต่อผมทุกคนนี่ซื้อไปเลย30กล่องออกหรือไม่โทเค็นรัวๆโทเค็นรัวๆครับผม โอ้โหไม่เงยเพชรพอว่ะทุกคน ถ้าเพชรไม่พอนี่จบเลยนะครับ 1,000 เพชรสุดท้ายออกหรือเปล่ามา เอาหน่อยเพื่อน โอ้โหโทเค็นล้วนครับผม ไม่เงย เพชรหมด ขาด1อันก็ซื้อไปเลยครับผมนี่1อันชิวๆจ้างวันอีกก็ทำการแรกเลยครับตอนนี้เรามี180โทเค็นละ จัดไปเลยน้องหน้ากากอีโวไฟสูงสุดเชดโด ของมันต้องมีนะครับผมทุกคน มาครับผมเดี๋ยวอันดับถัดไปเพื่อไปทำการแต่งตัวให้เจ้าแม็กซิมตัวนี้นะครับผมให้กลายเป็นราชาลำดับแรกเนี่ยเราก็ต้องทำการไปที่ห้องแต่งตัวครับผมนี่ ก็คือเซิร์ฟเวียดนามเนี่ยเหมือนพี่จะเคยมาทำคลิปสร้างตัวประมาณ2คลิปแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่ก็จะมีของแบบว่านิดๆหน่อยๆนะครับ จังวันนี้ก็ต้องเป็นหัวขาวครับผมแน่นอน สายตึงสายราชาต้องมีหัวขาวนะครับ ส่วนถัดไปก็จะเป็นเสื้อครับผมทุกคน พี่ก็มีมาเยอะมากนะครับผมแต่ก็ มีแต่ชุดดีๆนะชุดอีวงอีโวอะไรอย่างเงี้ยใส่กล้ามทองครับผมแม็กซิมเราเชโด เทจาด ลำดับถัดไปครับผมเป็นกางเกง มีตึงๆไหมกางเกงปีกนกครับผมทุกคน สายไฮไลท์น่าจะชอบนะครับ อันต่อไปก็จะเป็นรองเท้าครับผมทุกคน รองเท้ามีเท่ๆไหมพี่เพิ่มรู้สึกว่า รองเท้าที่เท่ที่สุดก็น่าจะเป็นรองเท้าจระเข้นะครับเพราะว่ารองเท้าจระเข้เนี่ยก็เป็นตู้อีโวสูงสุดเหมือนกัน ส่วนหน้ากากมันก็แน่นอนครับผมทุกคนมันก็ต้องเป็นหน้ากากไฟ ใส่แล้วก็บอกเลยว่าโคตรเท่นะครับผมทุกคน ดูอย่างนี้คือแบบตึงมากนะในเซิร์ฟไทยเนี่ยเชโด ถ้าน้องคิดว่าตึงก็ทำการชกปุ่มไล่กันเลยครับผมนะ ในส่วนของท่าทางก็จะมีตามนี้เลยครับผมพี่เพิ่มมีท่าปักธงด้วยนะเซิร์ฟเวียดนามโอ้โห มีแค่นี้ก็พอแล้วครับผมนะ ตึงไปยะเลยครับเดี๋ยวจ้างวันนี้พี่เพิ่มทำการพาน้องไปเล่นในเกมครับผมทุกคนไป let's go โอเคครับผมทุกคนตอนนี้พี่ก็ได้ทำการเข้ามาในเกมนะครับผมนะ รู้สึกว่าการแต่งตัวของพี่เนี่ยไม่ได้ต่างจากเซิร์ฟไทยนะครับโอ้โห เท่จัดเลยนะ พี่เพิ่มชอบแต่งตัวแบบนี้มากเลยนะครับมาเลยครับน้องตอนนี้พี่มายิงกับช่องคนเวียดนามนะครับผมชื่อช่องว่านาจีกาบุญเฮ้ยชื่ออะไรวะแม่งไม่รู้จัก อู้แต่เขาเล่น Uzi น้องๆโอ้นายทำไมนายไม่เล่นปืน one shot เล่า
Nope.
โอ้โหดูมัน พี่เพิ่มอุตส่าห์บอกว่า one shot one kill นะครับแม่งเล่นปืนอะไรก็ไม่รู้นะตอนนี้ ใจเย็นน้องใจ มาเลย มาเลยครับ ระยะจูบต้องเข้าละระยะจูบต้องเข้าละ ไอ้นี่มันตัวจุกไอ้นี่มันตัวจุก ปืนเขามันระยะใกล้น่ะ โอ้โหมันไม่เล่นไอ้นี่กับพี่ไว้M500 สงสัยจะกลัวตายไง อุ้ย
First blood.
สงสัยจะกลัวตายไง อยากเล่น Uzi ใช่ไหมน้องพี่จัดให้ได้นะเว้ยมาตานี้น้องไม่อยากเล่น Uzi พี่ก็จะเล่น Uzi ครับผมโอ้โห Uzi นี่ล่าหัวง่ายเลยแหละ นึกว่าจะทำการแบบว่าดวล Desert กับพี่นะครับแต่ไม่เลย สงสัยมันอยากตายแบบเร็วๆอ่ะ มาเลยครับ มาเลยน้องนี่ไง นี่ไงนี่ไง Uzi พี่ไม่อยากจับหรอกมันโกงนะครับผม คือแบบการแต่งตัวนี่ก็บอกเลยว่าอย่างตึงนะครับผม มาเลยครับ โอ้เกือบโดน โอ้โหยิงหลังเหรอยิงหลังเหรอมาดิเพื่อนมาดิเพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
First blood.
ตานี้เอาหน่อยเว้ยAAC 80นะครับโป้ง โอ้โหโป้ง ไม่ตายครับผมอะไรวะ ใจเย็นต้องใจปั๊มเลือดกัน มา ตึงเหรอเองตึงมากเหรอเองตึงมากเหรอน้องนกตาย10ตัว เองตึงมากเหรอน้องเป้าไม่ล็อกนี่หงายท้องเป้าไม่ล็อกนี่หงายท้อง อู้เดือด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 โคตรเดือดเลยเมื่อกี้โอ้ย มาดิมาดิมาดิ อุ้ยหลบก่อนหลบก่อน ไอ้นี่มันเล่นไหวมากไงนะ โป้ง โอ้ยเต็มหัว เต็มหัวเลยปักหน่อยละกัน เสื้อแดงเสื้อเองนี่เห็นง่ายจริงๆไอ้น้อง เฮ้ย มาเดมาเดมาเด สเต็ปกระโดดสับ โป้งโอ้โห จูบเป็นไงไอ้น้อง พี่เพิ่มคิดว่าพี่มาปั้นตัวดีเซลเวียดนามเนี่ยตอนนี้น่าจะเหลือแค่ skin ปืนครับผมทุกคน เพราะว่า item เราเนี่ยพี่ว่าพี่เริ่มสุดละ คือแบบเรามี item เจ๋งๆจัดหนักจัดเต็มเป็นราชาได้ละเหลือแค่ skin ปืนนะครับผมนะ
Okay.
เอา รอบนี้มันเล่นไหนเนี่ยเล่นกลางหรือเปล่าวะทุกคน โอ้ย ไอ้นี่ไม่มีที่มีทางเล่นเลยวะต่างประเทศเล่นไม่เหมือนบ้านเรานะพี่เพิ่งรู้เนี่ย เล่นข้างในทำไมน้องของมันเยอะโอ้โห เสียเหลี่ยมครับผม สุดจัดสุดจัดเยี่ยม very good มาเดี๋ยวด่านนี้เราเสิร์ฟระยะไกลครับผมทุกคน รู้สึกว่าไอ้นี่มันจะเล่นระยะประชิดตลอดเลยนะครับเดี๋ยวขอลองระยะไกลบ้างดิน้องชายมาดิ ลองไหมลองไหม snipe ปะเปล่า snipe ปะเปล่า มาคุกวงในครับผม มาเลยน้อง โป้งโอ้โห หัวอยู่มาเลยน้องชาย ตึงจัดครับผม 5-5 ตอนนี้ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย มาครับผมตาตัดสินเลยน้อง มันจะมาซ้ายมาขวามากลางวะแต่พี่เพิ่มมากลางนะครับเฮ้ยกลางจริงด้วย มา ขอดึงหัวหน่อยน้องนัดเดียว มาดิ นัดเดียวพอ เนี่ยมันจะล่อพี่เข้าไปใกล้ตลอดเลยเพราะว่าเขาไม่สู้ระยะไกลนะครับ โอ้เล่นระเบิดเจริญพรละเพื่อน มันเล่นระเบิดทุกคนโคตรโกงเลย
First blood.
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมน้องๆคิดว่าพี่เพิ่มเนี่ยคุ้มหรือเปล่าสำหรับ EP นี้ถ้าคิดว่าคุ้มไม่คุ้มยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ
Okay.
ถ้าน้องชอบคลิปนี้ก็ชูกับปั้นขึ้นมาแล้วชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยฝากกดแชร์รับชมกันด้วยที่สำคัญฝากกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากพี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ